ครับสวัสดีครับผมวันนี้เรามางานที่สตวีอะไรเป็นมหาลัยใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับ
ไอ้โรงเรียนครับผม
วิทยาโรงเรียน
นี่แหละ
สตรีวิทย์
นี่แหละแต่ดูดิรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมหาลัยเลยอะครับโรงเรียนสตรีวิทย์นะครับเป็นโรงเรียนที่ดัง ที่ก็ได้ยินมาแล้วก็หลายมีหลายสาขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับ
นี่แหละต้องแสดงความยินดีกับสำหรับครูที่เกษียณวันนี้นะครับประมาณเจ็ดท่านนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ผอ.ด้วยนะครับ
ท่านผอใช่ครับ
โอ้โหแบบต้องคิดถึงพวกเขานะเพราะว่ากี่ปีเนี่ยที่เรียนมา
ใช่อยู่อยู่โรงเรียนนี้
โอ้โห รุ่นนี้นี่เกือบรุ่นยี่สิบกว่าเกือบสามสิบแล้วนะผมนี่รุ่นห้านะ
โอ้โห
อ่า
ป้ารุ่นไหนครับ
อ๋อ
ป๋า
ป๋ารุ่นเอ่อยี่เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
อ่าลบหนึ่ง
อ่า
โอ้ผมเป็นรุ่นศูนย์ครับ
<laughs>
กำลังจะมาเรียน
ป๋าอยู่ตั้งแต่ทางเข้ามานี่ยังเป็นบ่ออยู่เลยอ่ะ
ใช่ไหมครับ
เออ
ผมก็ยังงงตั้งแต่จะเข้ามาคิดว่าผมมาผิดที่หรือเปล่า
เออ
ทำไมอะครับ
มันมีรูปร่างปะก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 ะคิดว่าเฮ้ยจะเข้าในป่าหรือเปล่า
<laughs>
มาเห็นยามาตอยแค่ห้าเมตรเอง
เดา
แค่เดินเข้าหนึ่งสองสามห้าเมตร
เราเข้าผิดหรือเปล่าใช่ไหม
ก็ถึงแล้ว เออเราเข้าผิดหรือเปล่า
เออ
เออ
โอ้โห
และป้ายก็คือความเป็นสตวิทเนี่ยนะป้ายน่าจะยิ่งใหญ่
ใช่ แล้วเป็นยังไงครับ
<laughs>
ผมเลยครับ
ต้อง
ขับขับรถสองรอบไปกลับรถคิดว่าเฮ้ยซอยอะไรเนี่ย
<laughs>
เออ
เฮ้ยมันติดกับไอ้ตรงสะพานลอยพอดีเลยอ่ะ
ใช่
มันก็ต้องแสดงความยินดีกับพี่เอด้วยเพราะว่าพี่เอเรียนที่นี่
ครับผมขอบคุณครับผม
เออ
นี่แหละครับมึงจะใช่ครับ
ที่มาให้เกียรติคุณโจอี้
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องฝากให้นายกด้วยว่าต้องดูแลแล้วล่ะทีนี้
ใช่ครับ ต้องแสดงความยินดีที่ได้แต่งตั้งให้เขาเป็นนายก
อ๋อคุณมา
แม่นายก
นายกนายกเนี่ยเป็นสมาคมปลาผู้หญิงเที่ยวหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนละ
ไม่ใช่ครับผมสมาคมศิษย์เก่าครับผม
อ๋อสมาคมศิษย์เก่า
สมาคม อ่า
โอ้ดีดีขอแสดงความยินดีด้วยนะครับพี่เอ
ขอบคุณครับผมโจอี้
แสดงความยินดีด้วยนะ
ที่คนได้อืมดี
ที่มาขอบคุณ
ครับ
มากครับ
ครับป๋า
อ่า
วันนี้เราก็มากับป้าวิชัยครับจาก
ไม่ใช่
SCP News นะครับ
ใช่ครับผม
ครับ
และเพื่อนโจอี้ทุกคนนะครับผม
โชเจอี้ บางคนลิศด้วยครับ
อย่าลืมคนหนึ่ง
บางคลิต เอฟ ซี ของเราเนี่ยคือบางคลิตเชิญไพ่หน้าครับ
แล้วเขาไปไหนอ่ะ เขาไปไหน
<laughs> ไปนะ
เขาอยู่กับเรานั่นแหละเขาอยู่ในใจเรา
เหรอ
เขาอยู่เบื้องหลังเขาเขาอยู่เบื้องหลัง
เพราะว่าวันนี้ เขาอยู่เบื้องหลัง
ไหนอ่ะ
เป็นไร
ไม่ไม่ไม่เขาถือกล้องอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อ
วันนี้คนที่ถือกล้องไม่มาครับ
ครับผมเออ
เออ
บางคลิตก็เลยเสียสละ
อ๋อต้องขอบคุณเขา
คนคนไปต้องขอบคุณบางคลิตมาถ้าไม่มีบางคลิตเราไม่อยู่หน้าจอนะครับ
ใช่ครับผม
ครับ
เพราะไม่มีใครจะถ่ายเราได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
นี่แหละครับป้าเป็นวันนี้เป็นวันดีด้วยนะครับสำหรับพ่อ
ครับ
ครับ
ครูและก็ผอ.ด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ผมหวังว่าทุกโรงเรียนก็มีแบบนี้หมด
ครับ
มีครับมีครับ
ไม่ว่าจะเป็น ทุกงานทุกอาชีพมันก็มีวันเกษียณหมดครับผม
ใช่ทุกอาชีพใช่ใช่ใช่
ไปรษณีย์ที่เราไปไง
อ่า
ใช่คราวที่แล้วก็เกษียณ
นั่นก็เกษียณ
อ่า
เหมือนกันนะ
เออ
วันนี้ก็ทุกที่มีวันนี้งานเยอะมาก ผมก็ถ้าเสร็จนะผมจะไปเกษียณเหมือนกันนะที่แอฟริกาครับ
ไปเกษียณ
ฮะ
แค่เกษียณครับ
แล้วพวกผมจะได้รับเชิญกันไหมเนี่ย
อ่าเดี๋ยวพวกคุณต้องไปที่หลังครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ
ครับ
ฮะ
นะ
วันนี้เราจะลาด้วย ป้าก็ฝาก
ยังไงดี
ผลงานบ้าง
ใช่
เออ ผลงานของ
เอ ซี พี News ของ
เอส ซี พี New
เอส ซี พี New นะฮะ
เราว่าต่อ
ใช่
อย่าลืมนะครับติดตาม
ไป
SCP New นะครับว่าเราจะไปที่ไหนยังไงนะครับมีกิจกรรมดีๆมาให้แฟนๆของ
ใช่ ใช่ครับ
SCP New ให้ดูฮะวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
ใช่
ครับผมสวัสดี
ครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับ
ับ